ฮัลโหลเธอวันนี้ก็มาทำ ดี ไอ วาย นะคะ เธอกับรองเท้า Adidas นะคะ รุ่นนะคะ บี ดับเบิลยู Sport สองสี่ห้า ค่ะเธอจ๋ารุ่นนี้นะจะเป็นรองเท้าที่แบบว่าเขา collab กันระหว่าง Adidas กับ Puma นะคะเธอ Inspiration เขามาจากรองเท้าของทหารเยอรมันนะคะ เธอในสมัยก่อนนะคะ เธอและที่สำคัญคือวันนี้ฉันมา ดี ไอ วาย ด้วยกันเอาเทปแบบหนังไก่หรือเทปที่เอามาติดพรมมาเธอเอามาแปะนะคะ ให้ดูเหมือนกับรองเท้าที่แบบว่ามันผ่านการใช้งานมาเยอะแล้ว แล้วก็แบบว่าเราก็แบบว่าเอามาทำให้เขาแบบมีสภาพที่แบบมีฟังก์ชันใช้ได้อยู่นะจ๊ะเธอ นี่สิสวยงามมาก ฉันบอกเลยว่ารองเท้ารุ่นนี้นะคะ บี ดับเบิลยู Sport สองสี่ห้า คือสวยจริง ๆ เธอ และ outfit วันนี้นะคะ ดิฉันก็บอกเลยนะคะว่า happy มากนี่จะรองเท้า บี ดับเบิลยู Sport สองสี่ห้า แล้วก็เสื้อแจ็คเก็ต Comme des Garçons นะคะ ส่วนกระเป๋าก็ Dior นะคะ เป็น Lady Dior นะคะ และผ้าพันคอนะคะ ก็เป็นผ้าพันคอช้างของไทยค่ะคุณค่ะ happy มากกับลุควันนี้นะคะ คุณขา happy กับ Adidas วันนี้มาก แล้วเจอกันนะคะกับ ดี ไอ วาย คราวต่อไปนะคะ เจอกันจ้ะ bye